แต่ว่าคุณอัจฉริยะก็เคยไปยื่นฟ้องคุณแซนมาก่อน
เนี่ยคุณผู้ชมดูพร้อมกันได้
ในข้อกล่าวหาให้การเท็จ
ค่ะ
คุณอัจฉริยะก็เลยอยากจะไปปรึกษาว่าเอ๊ะอัยการท่านรอคดีนี้ก่อนได้ไหม
ใช่ค่ะ
เผื่อว่ามันจะมีผลในสำนวนหลัก แต่สุดท้ายไม่ได้เจอ
ไม่ได้เจอเพราะว่าเขาติดประชุมกันอยู่นะคะแล้วเขาไม่สามารถที่จะออกมาคุยหรืออนุญาตให้คนอื่นเนี่ยเข้าไปพบเจอได้
อัยการนนทบุรี
เหตุผลที่คุณอัจฉริยะบอกว่ารอหน่อยได้ไหมเพราะว่าตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนัดสอบคำให้การพยาน
คดีของคุณแซนให้การเท็จเนี่ย
อันนี้แหละวันที่ 17 พฤษภาคมอีกนิดเดียวอีกอึดใจนึงรอหน่อยได้ไหมนะคะโอเคแต่ไม่ได้เจอเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีคือวันที่ 17 ไปเลยก็ได้ สิ่งที่คุณอัจฉริยะเชื่อมั่นเลยคือบอกว่าคุณผู้ชมฟังดีๆนะคะ ถ้าเรื่องราวเป็นแบบนี้ล่ะเป็นแบบที่คุณแตงโมไม่ได้จับขาคุณแซน แล้วคุณแตงโมก็ไม่ได้พลัดตกณจุดท้ายเรือด้วยนั่นแปลว่าสิ่งที่คุณแซนพูดมาคุณแซนให้การเท็จ พอให้การเท็จปุ๊บเนี่ยนั่นแปลว่าตำรวจตั้งประเด็นว่าคุณแตงโมตกเรือตรงท้ายเรือเนี่ยก็ไม่จริงด้วยอยู่ที่ว่าตัวของคุณแซนกับคดีที่โด
ครับ
นคุณอัจฉริยะร้องทุกข์กล่าวโทษเอาไว้ว่าให้การเท็จหรือเปล่า
จริงไหม
จริงไหม
รอสอบปากคำวันที่ 17 พฤษภาคมนี้
สมมุติจริงคดีก็จะพลิกไปด้านหนึ่งแต่ว่าถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นก็รอดูสมมุติพยานหลักฐานหลายๆอย่างความไม่ชัดเจนหลายๆอย่างเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วก็อาจจะยกฟ้องได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ และต้องดูว่าอัยการที่เรียกสอบเพิ่มเติม
โอ้ยนี่มัน
20 ประเด็นเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องอะไรบ้างนะแต่ว่าคนในวงการกฎหมายอัยการบางท่านก็ให้ความเห็นนะว่าโอ้โหเรียกสอบเพิ่ม 20 ประเด็นเนี่ยตำรวจอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องปกติแต่แสดงว่ามันอาจจะมีช่องโหว่อะไรบางอย่าง
เยอะ ตอนนี้คือเราเข้าใจว่าทีมข่าวทุกทีมช่องทุกช่องที่ทำข่าวเนี่ยพยายามจะหาให้เจอตัวคนที่เรียกเข้าไปแล้วก็อยากรู้ว่าเขาถามว่าอะไรอัยการจะถามว่าอะไรแต่ยังไม่มีเปิดเผยเลยเนาะ หาไม่ได้เลย